วันนี้น้องก้าจะพา ทำอะไร
น้ำอย่าง กิน
อ๋อพากินบราวนี่กับไมโลหน้าสวนหย่อมบ้านเรา ให้อาหารปลาไปยังวันนี้
ยัง
ดีปลาเราหิวแล้วลูกให้อาหารปลาไปดิ ตัวเองกินอ่ะ เปิดได้เปล่า เออ
ทีเดียว
โอ้ ปลาเยอะมากเลย
ป้ามันหิวแล้วแม่
อืม
ปลาสีเขียวมันลาย
อ่ามาทามากินไมโลลูก เย็นแล้ว
หวานหวาน
ไปล้างมือก่อนนะเมื่อกี้จิบขนมอ่ะ ไปล้างมือแล้วก็ปิดน้ำ
เอาอยู่นี่ใช่ไหมครับแม่ เอาอยู่นี่ใช่ไหม
ครับนั่นแหละไมโลของตัวเองอ่ะ ชิวๆจังเลย
นอนอยู่ เอาน้ำก่อนนะ เอาน้ำก่อน
ไปไหนจะไปเอาน้ำ
ได้ใส่นี้
ไม่ต้องหรอก
มันร้อน
เออเดี๋ยวมันก็เย็นแป๊บเดียวลูก
เดียวที่ไหนร้อนตั้งนานที่ว่านก็ยังร้อนคนนานเลย
โอ้ยอยากกิน เค้กกับ โอวัลตินด้วยจังเลย อุ้ยน่าอร่อยจังบราวนี่อะลูก นี่ชิวๆน่าดูเลยเนาะริมน้ำตก สวนหย่อมในบ้านเหรอลูก พี่กายไปไหนอ่ะพี่กายไม่ลงมากินเนาะ
ใกล้อยู่บนบ้าน
นอนยังไม่ตื่น อ๋อมารับบรรยากาศเช้าๆกับเราบ้างเลยนะ ดูดิปลาเยอะมากเลยอะ ปลาเยอะมาก ว้าวลูก ปลาเยอะมากเลย กินหมดเด้อบราวนี่อ่ะสองชิ้นเบ้อเร่อเลยน่ะ ออกกำลังกายอ่ะ <laughs> ง่วงนอน
แม่จะไปอาบน้ำ
เฮ้ย อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ยคำใหญ่มาก
อืม
ไม่กินกาแฟหมดไปละ
ก็ไม่หมดก็ไม่รีบไปอ่ะ อันนี้เรามา กินไม่เร็ว ป้า
กินอะไรบ้างล่ะอิ่มอ่ะ
ไม่รู้ก็
ยังไม่ได้กินโจ๊กเลยนะ ไปซื้อโจ๊กไข่มาเมื่อกี้ยังไม่ได้กินกันเลยนะเราอ่ะ
อิ่มแล้วอ่ะ
น่ะ
อาจจะไม่รู้ก็
อิ่มเลยสภาไมโล ขนมปัง โอ้โห โอ้โห กินเสร็จแล้วก็หล่อเลย เออเหอะ มือออกดูล่ะ
มาเอาเห็นไหม
<laughs> เห็น